ต้นมะเขือเทศที่ปลูกไว้อาทิตย์ที่แล้วพี่น้อง มาเบิ่งมื้อนี้ รู้สึกว่าแต่ละต้นสดชื่นขนาด สงสัยติดละมั้ง บ่มีเหี่ยวบ่มีเฉาแต่ละต้นน่ะ ติดทุกต้น ต้นใหญ่ทุกต้นเลย ต้นใหญ่ ต้นใหญ่
Poco, poco pone eso para que tomen bien.
มี มีแต่ต้นใหญ่ๆ
Todas las bolas de tierra aquí.
แต่ต้นใหญ่ๆบ่ บ่เหี่ยวบ่เฉา สงสัยติดแล้วมั้ง ฮากมันหั่นน่ะ อากาศรอบๆบ้านดีขนาด มื้อนี้อากาศดีดีพี่น้อง อากาศยามมื้อเช้า อย่างโซนนี้ โซนนี้ยังบ่ได้ปลูกหยัง ตอนเช้านี้บรรยากาศยังเย็นอยู่เด้ อันนี้บ่อนปิ้งย่างเด้อนี่เด้อ บ่อนปิ้งย่าง มีมื้อใดมื้อนึงสิมาปิ้งย่างอยู่นี่ มีก๊อกน้ำพร้อม ดอกกุหลาบกำลังออกดอกเด้อ ดอกกุหลาบก็ได้ แต่ว่ามีอยู่ฝั่งนึงออกแล้ว เมื่อก่อนเนาะ เมื่อก่อนข้อยก็ตัดอยู่นี่ไปต้นนึง ต้นนึงว่าซั่น ดอกนึง บรรยากาศรอบๆหมู่บ้าน โอ้ย อันนี้หมากยม หมากยมสเปน คุยแจ่วปลาแดก แต่งแจ่วปลาแดกนี่แซ่บ มื้อนี้แหละ มื้อนี้จิไปอั่น หาซื้อของกินกับหมู่ หมู่คนเฮ็ดงานนำกันหั้นล่ะพี่น้อง อากาศสดชื่นขนาดเด้อ ตื่นเช้ามานี่เด้อ นี่ล่ะมักมาอยู่ธรรมชาติแบบนี้ล่ะพี่น้อง เบิ่งต้นไม้ใบตอก ต้นดอกหมอกดอกไม้หญ้านี่ก็เป็นแล้ว อันนี้เพิ่นซำเอง เพิ่นเอามากาเองพี่น้อง หญ้านี่ก็เก่งเด้ หาแต่แนวมาเฮ็ด อันนี้เพิ่นซำเองเด้อนี่เด้อ เบิ่ง เป็นดอกแล้ว ดอกไม้เพิ่นแต่ละดอก บำรุงรักษาขนาดใด ดอกไม้เพิ่นแต่ละดอกนี่นะ อันนี้คล้ายๆกับอยู่บ้านข้อยเนาะ เห็นบ่ อยู่อันหน้าต่างบ้านในเมืองข้อยหั้นนะ ข้อยซื้อมาปลูกหั้นนะ จะเป็นดอกแบบนี้เลย พันธุ์เดียวกันพี่น้อง อันนี้ก็เป็นดอกแล้ว ต้นน้อยๆนึงได๋ แต่ว่าก็เป็นดอก แต่ว่าข้อยก็มักดอกอันนี้แฮงมาก มักดอกอันนี้นะพี่น้อง เบิ่ง มักดอกอันนี้นะ หั้นบ่ฮู้ว่าดอกหยังเดะ แต่ว่าก็เคยเฮ็ดคลิปลงไปอยู่ว่ามันคือดอกหยัง มักแฮง อยู่พี้เด้ ส่วนหลายข้อยสิตัดไปใส่กระโถเนาะ ไปใส่โถในเฮือนนี่นะ ในเฮือนบ้านสวนนี่นะ ไปตกแต่งมันมันก็งามอยู่เดะ แล้วก็เป็นดอกไม้ที่ย่าซื้อมาใหม่พี่น้อง เพิ่นซื้อมาสอง สี่ หก แปด สิบ เป็นพันเลยเด้นี่เดะ เพราะว่าหยัง ต้นสองยูโรห้าสิบ ก็เกือบร้อยเนาะพี่น้อง ต้นนึงก็ได้ เหลืองอ่ำฉ่ำงามอยู่ จักรยานอีห้างคู่ใจปู่ <coughs> ต้นน้อยๆจั่งใด ว้า จะเป็นเพิ่นกระแดะแท้ว่ะ ต้นน้อยๆส่ำนี้นะพี่น้อง เบิ่งแหม ส่ำนี้นะ ต้นน้อยๆส่ำนี้เป็นดอกแล้ว เพิ่นกระแดะแท้ว่าเบิ่งแหม ตายก็ต้นบ่ฮอดคืบ <laughs> หอมป้อม ต้นบ่ฮอดคืบนะ เป็นดอกแล้ว แล้วข้อยมักดอกอันนี้แฮง ก็บ่ฮู้ว่าดอกหยังเบิ่งแหม พู้นน่ะ มันสิมีดอกหลายๆสีพี่น้อง กระถางนึงน่ะ อันนี้กำลังจิ จิบาน อันนี้บานแล้ว สีงามงาม เห็นบ่ นี่แหละเนาะพี่น้อง เอาภาพบรรยากาศมาให้เบิ่งกัน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อ เช่นเก่าเช่นเคย ฝากคลิปไว้ส่ำนี้ละ นี่ล่ะเนาะ ลืมบอก ย่าจะเอาดอกไม้มาใส่นี่ล่ะ ดอกไม้ที่ย่าซื้อมา เช่นเก่าเช่นเคยเด้อพ่อแม่พี่น้อง เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ผู้ใดมักก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันเด้อ ไปแล้ว บ๊ายบาย สบายดี